หมากอวยพรวันเกิดคิมมี่ ใช้เพลงนี้ในคลิปเหมือนพรีเวดดิ้ง เมื่อพูดถึงคู่จิ้นที่กลายมาเป็นคู่จริงทำแฟนคลับฟินกันทั้งประเทศ คงต้องยกให้คู่ของพระเอกหนุ่มหมาก ปริญ และนางเอกสาวคิม คิมเบอร์ลี่ ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะไม่ค่อยได้เห็นละครคู่กัน แต่เมื่อมาอยู่ด้วยกัน ความฟิน ความน่ารัก ก็ถูกถ่ายทอดออกมา จนทำให้คนที่ดูเป็นต้องยิ้มตาม และดูเหมือนว่าช่วงนี้ทางคู่จะสาดความหวานกันถี่ยิบ ล่าสุดในอินสตาแกรมของหนุ่มหมาก ได้โพสต์คลิปของคิมเบอร์ลี่ พร้อมแคปชั่นอวยพรวันเกิด ระบุข้อความว่า สุขสันต์วันเกิดครับ คนสวยเสมอ ขอให้เป็นอีกปีที่ดี มีคนรักเยอะๆ มีงานเยอะๆ เจอคนดีๆ เยอะๆ ความสุขเยอะๆ นะครับ ซึ่งเพลงที่อยู่ในคลิปที่หนุ่มหมากเลือกนั้นคือเพลงเพียงชายคนนี้ ไม่ใช่ผู้วิเศษนั่นเองค่ะ